สำหรับคนที่ต้องไปสอบ Cambridge English B วัน นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันยากหรือเปล่า แล้วมันมีอะไรบ้าง ทีนี้เนี่ยมันยากขนาดไหนใช่ไหมคะ จินตนาการว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมีทั้งหมด หก ขั้น ตั้งแต่ขั้น baby ไปจนถึงขั้นที่เอ่อเป็น native เนี่ย Cambridge B วัน เนี่ยจะอยู่ขั้นที่ สาม เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นขั้นกลางๆ ไม่ได้ง่ายแบบ เอส เอ็ม อาร์ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากถึงขั้น native เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาไปสอบเนี่ยก็ต้องมีความรู้อยู่พอสมควรที่จะเข้าใจสิ่งที่มันอยู่ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน อย่างมันสอบอะไรบ้างอันนี้เอามาจากเว็บตัวเองแล้วกันค่ะ อย่างนี้ก็เขียนไว้เอง ก็คือเวลาสอบเนี่ยเขาจะวัดแล้วว่าเราจะอ่าน textbook เป็นภาษาอังกฤษได้ไหมในในระดับพื้นฐานไม่ได้ยาก แล้วก็เขียนจดหมายเป็นไหม เขียนอีเมลส่งหาคนในชีวิตประจำวันเป็นหรือเปล่า แล้วก็อาจจะจดบันทึกเขียนโน้ต เขียนเรื่องเล่าสั้นๆเป็นไหม แล้วก็เวลาเราสื่อสารเนี่ย เราเข้าใจสารที่เขาส่งมาหาเรา หรือว่าเราเข้าใจสารที่เราเนี่ยส่งออกไปดีมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับเราที่เป็นคนโตๆเราก็อาจจะไม่ได้ยากมาก แต่ว่าสำหรับเด็กๆที่จะอาจจะต้องไปสอบ ซึ่งก็อาจจะยากอยู่พอสมควรนะคะ เช่นน้องๆวัยประถมที่จะสอบเข้าสิงคโปร์อย่างเงี้ยค่ะ โรงเรียนรัฐบาลเนี่ยก็จะ require ว่าต้องสอบตัวนี้เพื่อที่จะไปเข้าให้ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเด็กสิบขวบต้องไปสอบในขั้นเขียนจดหมายอย่างเงี้ย มันก็อาจจะยาก เพราะฉะนั้นเราทางที่ดีคือต้องให้น้องฝึกฝึกฝึก ถ้าน้องไม่เก่งอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกสักหนึ่งปีเป็นอย่างน้อย แต่ถ้าพอมีพื้นฐานมาแล้วเนี่ยหกเดือนก็น่าจะไหว ทีนี้ข้อสอบเป็นยังไงใช่ไหมคะ ข้อสอบ English เนี่ย reading เอา reading เอาเฉพาะ reading part ก่อน มันจะมีทั้งหมดหกขั้นหก part ให้อ่าน เพราะฉะนั้นเราเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า reading เป็นยังไง วันนี้เราจะมาดู part หนึ่งเนาะ เป็นน้ำจิ้ม นี้ค่ะ ข้อสอบ part แรกเนี่ย exam test test one เนี่ยจะแบ่งเป็น ห้า ข้อด้วยกัน ซึ่ง ห้า ข้อเนี่ยเขาจะมี text สั้นๆ อาจจะเป็นข้อความมือถืออีเมล หรือว่าอาจจะเป็นเหมือน notice board เป็นใบประกาศ เราก็ให้เราอ่านข้อความในนั้น เราก็มาดูสิว่าเช็คว่าเราเนี่ยเลือกข้อที่ถูกได้ไหม ว่าเราเข้าใจสารนั้นดีมากน้อยขนาดไหน ฉะนั้นเราอย่างข้อแรกเนี่ยค่ะ เรามาดูกันเลยเนาะเอ่ออันนี้ดูจากกรอบเราก็จะเห็นว่าน่าจะเป็น text message เป็นข้อความทางที่ส่งหากันในโทรศัพท์ ทีนี้เวลาส่งข้อความก็ต้องมีผู้ส่งและผู้รับเนาะค่ะ ผู้ส่งเนี่ย มักจะอยู่ที่ตอนท้ายเนาะลงชื่อตอนท้ายเหมือนเวลาเขียนอีเมลต่างๆ mom mom เป็นผู้ส่งแม่ ส่วนผู้รับก็คืออันทน ซึ่งพอแม่ส่งหาใครเนี่ยแล้วลงท้ายด้วยแม่ก็น่าจะต้องเป็นลูก อันนี้ก็เป็นการ imply เนาะเราอาจจะเดาได้จากบริบท ทีนี้น้องแม่ส่งข้อความหาอันทนว่าอะไร When you see your sister at the basketball match ดูไปด้วยกันเนาะครับตรงนี้โอเค Can you make sure she remembers that Dad's coming to fetch her instead of me? I've tried ringing, but her phone's off. โอเค สั้นๆ เนาะดูอันแรกก่อน ประโยคแรกเลย ถ้าเธอเห็น ถ้าลูกเห็นพี่กับน้องเนี่ย ที่ basketball match เนี่ย make sure ได้ไหม ว่าไปย้ำเธอได้ไหม หรือว่าไปทำไปทำให้เธอแน่ใจได้ไหมว่าเธอเนี่ยรู้ว่าวันเนี้ย Dad is coming to fetch her แม่พ่อจะมารับแทนแม่วันนี้ I've tried ringing แม่เนี่ยพยายามโทรไปแล้วนะ แต่ but her phone's off แต่ว่าเหมือนเธอปิดเครื่องไว้ เพราะฉะนั้นแล้ว keyword สำคัญของข้อความนี้ แม่ต้องการให้อันตนทำอะไรคะ Can you make sure อย่างนี้เป็นข้อความขอร้อง มันเป็นหรือว่าขอให้ทำใช่ไหม Can you make sure แล้วขอให้อันตนทำอะไร She remembers that Dad's coming to fetch her instead of me เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อความที่แม่ต้องการจะบอก คือขอให้ไปเช็คซิว่าน้องสาว พี่สาวเนี่ยรู้ไหมว่า ไปเช็คที ว่ารู้ไหม ใครจะมารับในวันนี้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปดูซิว่า แล้วแต่ละข้อเนี่ยเขาพูดว่าอะไรบ้างข้อ A ก่อนเนาะ Anton has to check his sister knows about the arrangement for getting home. อันตนต้องไปดูซิไปเช็คซิว่าพี่สาวเนี่ยรู้ไหมว่าวันเนี้ยใครจะมารับนี่ข้อนี้เข้าท่าแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูข้ออื่น mark ไว้ในใจก่อนว่าน่าจะถูกโอเคข้อ B ล่ะ Anton should remind his sister to switch her phone back on. อันตนเนี่ยควรจะไป ไปบอกพี่สาวทีว่าให้เปิดโทรศัพท์ switch her phone back on ก็คือให้เปิดโทรศัพท์เนาะแต่ว่า keyword สำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แม่ขอให้อันตนทำแม่แค่บอกเฉยๆว่าน้องพี่สาวปิดโทรศัพท์เพราะฉะนั้นเธอไปเช็คทีสิไม่ได้บอกให้ไปปิดสั่งให้เปิดโทรศัพท์เนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ละข้อ C Anton needs to ask his sister if she's taking part in a sports event later. อันตนเนี่ยต้องไปถามพี่สาวสิว่าเนี่ยพี่สาวจะไปแข่งกีฬาไหม อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ก็ไม่ใช่ เขาไม่ได้ต้องการให้ไปถามว่าไปแข่งกีฬาไหม มันอาจจะเป็นส่วนประกอบตรงนี้ แต่ถ้าเราเห็นเขาต้องการจะ test เราว่าเราเข้าใจหรือเปล่า สมมติว่าถ้าเราเห็นคำว่า sports เราไปเห็น basketball match อย่างเงี้ยเราโอ้โหอันนี้ข้อนี้แน่เลย อย่างเงี้ย ก็ผิดไปเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจสารที่สื่อในนี้เนาะค่ะ Okay, next question ข้อต่อมาเนาะข้อสอง From a famous novel by Ben Witham อันนี้เหมือนเป็นเป็น notice board นะ From a famous novel by Ben Witham, a film about a bear's adventures, fun for all the family. ฉะนั้นแล้วมันหมายความว่าอะไรบ้างคะ From the famous novel จาก novel นิยายชื่อดังใช่ไหม famous novel นิยายชื่อดังโดยใคร โดยคนเนี้ย Ben Witham เนี่ย แล้วอะไรอะไรที่มาจากนิยายชื่อดังเนี่ยคำตอบอยู่ใน noun ตัวถัดไป a film หนัง about a bear's adventures หนังเกี่ยวกับการผจญภัยของเจ้าหมีตัวหนึ่งเห็นไหมเป็น a bear เป็นเจ้าหมีตัวเดียวเนาะแต่ว่าการผจญภัยเนี่ยก็มีหลายการผจญภัย adventures fun for all the family สนุกสำหรับ all the family all the family ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกๆครอบครัวหรือว่าอะไร แต่ว่าหมายถึงว่าสนุกสำหรับทุกๆคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้ก็คือเป็นยังไง ก็ดูได้ทุกคนดูได้ทุกวัยใช่ไหมดูได้ทุกวัยไหนเรามาดูซิว่าเขาว่าว่ายังไงบ้าง This film is หนังเรื่องนี้เนี่ย ข้อ A about a family of wild animals about a family of wild animals ถ้าเราเห็นคำว่า family ตรงนี้ เราไปเจอ family ตรงนี้แล้วกาปุ๊บเลย ผิดทันที เพราะว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวของหมี ครอบครัวของสัตว์ป่าเนาะ แต่มามันคือการผจญภัยของหมีตัวเดียว เห็นไหม แต่ว่าอีก family เนี่ยมันหลอก family หมายถึงครอบครัวคนดูในที่นี้โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่เลย B not suitable for people under a certain age ไม่เหมาะ not suitable สำหรับคนในช่วงอายุใดช่วงอายุหนึ่ง แสดงว่ามันมีช่วงอายุที่ไม่ควรดู ถามว่าจริงไหม ไม่จริงใช่ไหม เพราะว่าอันนี้บอกว่าดูได้ทุกคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นก็ต้องดูได้ทุกวัย อันนี้ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็เหลือ possibility ความเป็นไปได้แค่ข้อเดียวละ ก็คือข้อ C แต่มันถูกไหม เรามาดูกันก่อน Based on a popular fiction book based on based on ก็คือมาจากมีเค้าโครงมาจาก popular fiction book ข้อนี้ถูกไหมคำว่า popular fiction มีเค้าโครงมาจาก นิยายหรือว่าเรื่องแต่งที่เป็นที่นิยม เป็นหนังสือที่หนังสือ fiction ที่ยอดนิยมถูกเพราะว่าอะไร ถ้าเราไปอ่านเนี่ย มันก็จะคือตรงนี้นี่เอง famous novel กับ popular fiction เนี่ย ความหมายเดียวกัน ก็คือ famous novel เรื่องแต่งที่มีชื่อเสียง แล้วก็ fiction ก็คือเรื่องแต่งเหมือนกัน นี่เรื่องแต่งที่ popular เป็นมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อ C ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ย การดู synonym เนี่ย การรู้คำที่มีความหมายคล้ายคลึงกันเนี่ย ก็จะช่วยให้เราเดาข้อสอบได้เหมือนกัน ก็เป็นความสำคัญนะคะ นี่เนาะโอเคนี่เนาะ ไปข้อต่อไปนะ เหลืออีกสามข้อ ข้อสามอันนี้เห็นฟอร์มแล้วว่าน่าจะต้องเป็นอีเมลใช่ไหมคะโอเคแล้ว from ใคร from Missus Hoskins to all students ถึงนักเรียนทุกคนจาก Missus Hawkins แล้วเขามีข้อความว่าอย่างไง ส่งข้อความหานักเรียนว่ายังไงบ้าง Before the end of term, please return all books you have borrowed from the library or see someone at the desk if you want to have them for the summer holiday. ค่อยๆแปล ก่อนที่จะจบเทอมเนี่ย กรุณาคืนหนังสือทั้งหมดที่ยืมไปนะ ที่พวกเธอยืมไปจากห้องสมุด แต่ถ้าไม่คืนละ or เป็น choice ไหมหรือ ให้ see someone ให้ไปหาใครที่ที่ที่โต๊ะ อาจจะเป็นที่โต๊ะห้องสมุดโต๊ะบรรณารักษ์เนาะ If you want to have them, if you want ถ้าเธออยากจะเก็บไว้อ่านเองใน for the summer holiday สำหรับตอนวันหยุดปิดเทอมช่วงหน้าร้อน เพราะฉะนั้นแล้ว key ของอันนี้คืออะไร ถ้าไม่ return books ก็ไปหาใครบางคน ถ้าอยากจะอ่าน ถ้าอยากจะเก็บหนังสือไว้อ่าน ใช่ไหมนี่ทีนี้ข้อไหนที่ถูก ดูข้อแรกสิคะ A you must take back all the library books you have got before the summer holiday. เธอต้องเอาหนังสือไปคืนทั้งหมด ที่หนังสือที่ยืมมาไปคืนทั้งหมดเลย ก่อนที่จะถึง summer holiday อันนี้ใช่ไหม มันก็ดูจะใช่เนาะเราแต่ก็ไม่แน่ใจงั้น question mark ไว้ก่อน โอเค B if there are library books you want, borrow them before the end of term. ถ้าอยากจะยืมหนังสืออะไร ให้ไปยืมก่อนที่จะจบเทอม อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้บอกอย่างนี้เลย เขาบอกว่าถ้าไม่ไปคืนหนังสือ ก็ให้ไปพบใครบางคนที่ไปพบบรรณารักษ์ว่าอยากจะยืมต่อตอนปิดเทอม อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ได้บอกให้รีบ borrow ให้รีบไปยืมก่อนปิดเทอมโอเค C To keep any library books for holiday reading, ask staff at the desk. อันนี้ดูใช่ที่สุดเลย ถ้าอยากจะเก็บหนังสือไว้อ่านในช่วงปิดเทอมเนี่ย ให้ไปหาบรรณารักษ์เนาะที่ที่โต๊ะที่อันนี้ make sense ที่สุด เพราะฉะนั้นพอเจออันนี้ปุ๊บ ข้อนี้ก็เลยเป็นไม่ใช่ไปเลย เพราะมันมีข้อที่ใช่กว่า ข้อนี้ตรงมากๆ นี่ถ้าเรามาดูตรงนี้เนาะ ถ้าอยากจะ keep like books เนี่ย ให้ ask staff ก็คือ or see someone at the desk ก็คือ ask staff at the desk ตรงนี้นี่เอง เห็นไหมคะอืมฉะนั้นข้อนี้ก็คือตอบ C อีกสองข้อค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อความโทรศัพท์เราเนาะเออคนส่งอยู่ตรงนี้นิโคลาส่งไปหาทีน่า When you come round tonight ตอนที่เธอมาคืนเนี้ยมาหาฉันคืนเนี้ย Can you bring that earring you found outside school the other day the other day ตอนที่มาหาฉันคืนเนี้ยช่วยเอาไอ้ต่างหูตุ้มหูที่เธอเธอเจอนอกโรงเรียน วันก่อนมาได้ด้วยได้ไหม I think I know who it belongs to. ฉันคิดว่าฉันรู้นะว่า ใครเป็นเจ้าของไอ้ต่างหูนั้นน่ะ So I'll return it. ฉันเดี๋ยวฉันจะเอาไปคืนเอง Thanks. โอเคฉะนั้นใจความคืออะไร ก็คือนิโคลาเนี่ย เจอต่างหูใช่ไหม แล้วก็ทีมเออครูขอโทษค่ะ ต้องเป็นใคร ทีน่าเนี่ย เจอต่างหูอ๋อก็นิโคลาก็บอกเนี่ย ฉันรู้นะว่าใครเป็นของใคร เดี๋ยวฉันเอาไปคืนให้ เธอเอามาให้ฉันทีเห็นไหม ฉะนั้น keyword มันอยู่ที่ can you bring I know who it belongs to I'll return it. โอเคข้อไหนที่ใช่ ข้อ A Nicola is telling Tina to return something she was lent yeah recently. นิโคลากำลังบอกให้ทีน่าเนี่ย เอาบางสิ่งที่ something she was lent recently ที่เธอเนี่ยถูกยืมไปเอามาคืน ใช่ไหม อืม ไม่ใช่เนาะเพราะว่านิโคลาทีน่าไม่ได้ยืมจากนิโคลาแต่ทีน่าเนี่ยเจอต่างหูใครก็ไม่รู้ ใช่ไหมข้อนี้ไม่ใช่ ไม่ได้ lent ข้อ B Nicola is hoping she can give a lost item back to its owner. นิโคลาเนี่ย คิดว่าเธอจะเอาของที่หายไปคืนเจ้าของ จริงไหมคะ ดูท่าทางจะเป็นจริงเนาะฉันรู้ว่ามันของใคร เดี๋ยวฉันจะเอาไปคืน ใช่ไหมโอเค ข้อนี้ติ๊กถูกไว้ก่อน ไปดูข้อ C ก่อน ข้อ C Nicola is asking for help to find a lost earring belonging to her. นิโคลากำลังขอให้ทีน่าเนี่ยช่วยหาต่างหูที่หายไปที ไม่ใช่เนาะเอ่อจริงๆแล้วมันไม่ใช่ของนิโคลาเขาไม่ได้ทำอะไรหายแต่เขาจะเอาของที่หายเนี่ยไปคืนต่างหากฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ ข้อที่ใช่ที่สุดก็ต้องเป็นข้อ B ใช่ไหมครับ โอเค ข้อห้าล่ะ ข้อห้าข้อสุดท้ายแล้วค่ะ Bikes for hire อันนี้ดูเป็นป้าย notice เหมือนเป็นสิ่งที่จะเจอได้ที่สวนสาธารณะเนาะจักรยานเช่า Adult cycles always available จักรยานผู้ใหญ่เนี่ย มีให้ตลอดเวลานั่นแหละเนาะแต่ว่า children cycles เป็นยังไง จักรยานเด็กเนี่ย book in advance ต้องจองล่วงหน้า ช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหน eight a m to nine p m แสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ใช้จักรยานได้เนาะ เวลาแปดโมงเช้าถึงสามทุ่ม แล้วก็ราคาแค่นี้เอง only twenty euros per day เพราะฉะนั้นแล้ว ดูสิข้อไหนที่ถูกเนาะข้อ A a families may not find suitable bikes for everyone unless they have reserved them จริงไหมท่าทางจะจริงนะ เพราะว่าอะไร ครอบครัว เวลาครอบครัวที่ไปกันทั้งครอบครัวเนี่ย ไปเช่าจักรยานเนี่ย อาจจะหาจักรยานที่เหมาะสำหรับทุกคนไม่ได้ยกเว้นว่าจะ book ไว้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นครอบครัวเนี่ยอาจจะมีเด็กอยู่ ถ้าเด็กไปเป็นยังไง โดยที่ไม่ book โดยที่ไม่จองล่วงหน้าเนี่ย ก็จะไม่มีจักรยานเด็กใช้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช่แล้วล่ะแต่ติ๊กไว้ก่อนดูซิว่าข้ออื่นมีข้อที่ถูกไหมก็ B you can always find a range of bikes for hire here สามารถหาจักรยานได้หลากหลายรูป หลากหลายรูปแบบเลยในที่นี่ที่นี่เนี่ย อืม ไม่จริง เพราะว่าเขาแค่บอกมี adult cycle available แต่ว่าถ้าเป็น children's เนี่ย จะต้องจองก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มี a range of bikes เนาะมีแค่สองอย่าง adult ไม่ก็ children แล้ว children ต้องจองล่วงหน้าอีกนะคะคนนี้ก็ไม่ใช่ C bikes aren't available for customers use in the evenings. คนลูกค้าเนี่ยที่คนที่มาเช่าเนี่ย ใช้จักรยานไม่ได้ในช่วงค่ำๆจริงไหม เราดูเวลาใช้จักรยานเนี่ย มันแปดโมงเช้าถึงสามทุ่ม ซึ่งไอ้สัถึงสามทุ่มเนี่ยมันกินเวลาของ evening ไปด้วย เพราะฉะนั้นเราข้อเนี่ยไม่ใช่ ตอนค่ำๆเนี่ยเราสามารถใช้จักรยานได้เพราะใช้ใช้ได้ถึงสามทุ่มเนาะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ละฉะนั้นข้อที่ใช่ที่สุดก็คือ ข้อ A นั่นเองค่ะ โอเค อันนี้ก็เป็น ห้า ข้อแรกของ Cambridge B one part แรกนะคะของ Reading จะเห็นได้ว่าถ้าเราเข้าใจ text เนี่ย มันก็จะไม่ได้ยากมากเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาลองทำข้อ part two ต่อเนาะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ